ทั้งที่กำลังทำสงครามกับเผ่าปีศาจแท้ๆ ใช่ใช่จะเกิดสงครามขึ้นเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นแหละนะ ด้วยความที่เหล้าเข้าปากเป็นที่เรียบร้อยทำให้นักผจญภัยทั้งสองจ้อออกมา น้ำไหลไฟดับ เห็นเขาว่าอาณาจักรของเผ่าปีศาจตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอาณาจักรนี้ ส่วนอาณาจักรเมาเบิร์ดเป็นอาณาจักรที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอาณาจักรนี้ ส่วนที่ซึโยชิตั้งใจจะไปนั้น คืออาณาจักรเฟเนสที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ พวกข้าเองก็ตั้งใจว่าจะออกจากอาณาจักรนี้เร็วๆเหมือนกัน ก็พวกเราเหมาะที่จะล่ามอนสเตอร์มากกว่าทำสงครามนี่นะ ท่านเองก็ควรจะออกจากอาณาจักรแห่งนี้ให้เร็วที่สุดจะดีกว่านะ นักผจญภัยทั้งสองบอกเช่นนั้นซึโยชิเองก็อยากจะออกจากอาณาจักรแห่งนี้สุดๆเหมือนกัน แต่ถ้าไปจ๊ะเอกับมอนสเตอร์ระหว่างทางละก็ คนที่แข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปนิดหน่อยอย่างซึโยชิคงทำอะไรไม่ได้แน่ ขณะที่ซึโยชิกำลังนึกกลุ้มใจอยู่นั้นเอง เขาก็หันไปมองเหล่านักผจญภัย แล้วฉุกคิดขึ้นมาได้ เราจ้างกิวนักผจญภัยเอาก็ได้นี่นะ ถึงจะสิ้นเปลืองเงิน แต่มัวขี้เหนียวไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา